เจอแบบนี้ฟินเลย เอกบุษกร เผยโมเมนต์พี่ดิน ออกอาการเขินขั้นสุดจนเก็บทรงไม่อยู่ หลังเจอศิลปินขวัญใจฟันน้ำนมวง Paper Planes เรียกว่าชีวิตติ่ง complete สุดๆสำหรับพี่ดิน ลูกชายวัย5 ขวบของนักแสดงหนุ่ม กัปตันภูทะเนศ และเอกบุษกร ที่ล่าสุดได้ไปใกล้ชิดกับศิลปินขวัญใจวัยรุ่นฟันน้ำนม อย่างพี่ไฮธันวา เกตสุวรรณและพี่เซนนครินทร์ขุนภักดีจากวง Paper Planes Paper Plane งานนี้ทำเอาลูกชายดีใจจนเก็บอาการไม่อยู่ ที่ได้ลายเซ็นจากศิลปินที่ชอบด้วย จนทำเอาคนเป็นแม่ออกปากว่าพี่ดินไม่เคยเขินใครขนาดนี้มาก่อน และเล่าความประทับใจให้หนุ่มเซนฟังอีกว่าวง Paper Planes ทำให้ลูกชายรู้สึกอยากเรียนดนตรี และร้องเพลงอีกด้วย ชีวิตติ่งอย่างพี่ดิน complete ขอบพระคุณพี่ไฮพี่เซนนะคะ พี่พี่ใจดีกับเด็กๆมากเลย เมื่อได้รับแจ้งจากป้าเจี๊ยบว่าพี่สายที่พาจะไปดูพี่พี่ Paper Planes มาถ่ายรายการมามาเอกปะปาภูก็พาพี่ดินเหาะตรงไปสตูดิโอทันที มามาไม่เคยเห็นพี่ดินเขินใครขนาดนี้มาก่อน มือไม้ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนม้วนเสื้อแล้วม้วนอีกบิดแล้วบิดอีกมองเขาก็เขินจะไม่มองก็ไม่ได้ แล้วก็ลืมวิธีการพูดไปเลยค่ะ วันนั้นพี่ทีมงานใจดีพาดินไปขอลายเซ็นพี่พี่เซ็นให้ดินเรียบร้อย ดินมองลายเซ็นงงเซ็นงง แล้วบอกพี่เขาว่าเขียนชื่อด้วยได้ไหมโธ่ลูกชายดิฉันไม่รู้จักลายเซ็นพี่เซ็นเลยใจดีเขียนให้ดินว่าพี่เซ็นกับพี่ไฮให้น้องดินครับ วันนั้นพี่ดินวิ่งไปกอดพี่พี่หลายรอบมากทั้งที่เขารู้ตัวและไม่รู้ตัว ดินเล่าให้ฟังว่าพี่ไฮแซวว่ากอดเป็น10 รอบแล้วเนี่ย สุดท้ายกลับบ้านมาพี่ดินบ่นกับมามา มามาดินลืมบอกพี่เขาว่าดินเป็นแฟนคลับ ฝากบอกผ่านทางนี้เลยแล้วกันนะคะ พี่ดินบอกว่าจะเป็นแฟนคลับพี่ไฮพี่เซนตลอดไปค่ะ